สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ และในตอนนี้นะครับมี patch 15.1b หรือว่า patch ที่อัปเดตเข้ามาเพิ่มนะครับใน TFT 15 โดย patch นี้นะครับจะมีการปรับ nerf อะไรที่มันมะเร็ง และทำการแก้ไขไม่ให้มันโกงเกินไปนะครับ แต่ว่าไม่พอมีการ buff เผ่ารวยที่เงียบที่สุดในประวัติศาสตร์ TFT ใน patch แรกด้วยครับผมจะมีอะไรบ้างไปดูเลยนะครับ อันนี้ผมจะแนบลิงก์ไปให้นะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีของภาษาไทยไหมนะครับ ไม่รู้ว่าภาษาไทยจะแปลให้ทีหลังไหมนะครับ ถ้าเขาแปลให้ทีหลังจะมาแปะให้นะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมแปลให้ อันนี้ครับเขาบอกว่าในของระบบเกมนะครับ ถ้าคุณเห็นมันจะมีเกมที่แบบเก้าอี้ดนตรีอะครับลูลูมันจะแบบดูแบบเกาะติดสักคนแล้วมันจะ bug แล้วคุณหยิบไม่ได้ เพราะว่าลูลูน่าจะเป็นตัวละครที่แปลกมากนะฮะ เรื่องของผู้ตัวละครเรื่องของหลักการแบบกองกลางมันจะงงมาก แต่ว่าเขาบอกว่าลูลูอะครับเวลาโผล่ในเก้าอี้ดนตรีจะโผล่เป็นตัวละครปกติแล้วนะครับ ตอนแรกมันจะ bug น่าเกลียดมาก เรามาดูในเรื่องของ power up นะครับผมมี Blink Attack นะครับ อันนี้ครับเป็น power up ผลไม้ที่ป้อนให้กับตัวละครอะไรปั๊บ เมื่อตัวละครนั้นฆ่าได้ มันจะวาร์ปนะครับไปหาตัวละครที่เหมือนกับแบบในระยะแล้วก็จะตีแรงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันมีตัวละครที่โกงมากคือ เวียโก้ครับเวียโก้มันตีเร็วเพราะเป็น Duelist ฆ่าได้แล้ววาร์ปตี แล้วมันเป็นเวทด้วยก็ตีแรงเข้าไปใหญ่แล้วก็ตีตีจาก Duelist ฆ่าได้แล้วก็วาร์ปแล้วมันก็วาร์ปไปวาร์ปมาโกงมากๆนะครับผมซึ่งมันโกงมาตั้งแต่สมัยเซิร์ฟ PBE แล้ว ตกใจมากที่มันยังมีต่อในของเซิร์ฟจริงนะฮะ ก็คือ ผลไม้ฆ่าและวาร์ปออกเฉพาะ 2 ตัวครับ คือเวียโก้และก็วอลลีแบร์ผมไม่ค่อยมีปัญหากับวอลลีแบร์นะ เอาจริงผมไม่ค่อยเห็นวอลลีแบร์ด้วยซ้ำแต่ว่าก็คิดภาพออกแหละครับ ตัวละคร fighter ได้ผลไม้ฆ่าและวาร์ปจากโกงนะครับผม มีอีกอันหนึงครับผลไม้ Fairy Tale นะครับ เป็นผลไม้ที่เมื่อตัวละครและ skill ปั๊บจะมีผีเสื้อมาช่วยยิงเป็น damage เวทด้วยนะครับ อันนี้เขาบอกว่า damage นะครับจะไม่นับเป็น damage ของ skill เวทแล้วนะฮะอาจจะแบบมีตัวละครบางตัวที่นับ damage skill เวทแล้วมันจะมีความสามารถเพิ่มเติม และมันน่าจะโกงเกินนะครับ เพราะว่าผีเสื้อมันจะมารัวๆและมีการ buff damage ผีเสื้อนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็น interaction ที่แบบ หรือว่าเป็นการนับที่แบบโกงเกินไหม หรือว่ามันคือ bug ไม่รู้นะครับ ที่บอกว่ามันนับเป็นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะไม่นับเป็น spell damage หรือว่าน่าจะเป็น damage จาก skill ที่เป็นเวท ก็เลยไม่รู้ว่ามันโกงเกินหรือว่ามันเกิด bug อะไรหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าในส่วนของไอ้ Fairy Tale เนี่ย ในผลไม้ผีเสื้อเนี้ยครับมีการ buff นะครับผม ซึ่งอันนี้น่าจะนับตามจำนวนดาวตัวละครนะครับผม ผลไม้ต่อมานะครับมี Heart of Gold นะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าทำอะไรได้นะครับ Heart of Gold เพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเลยแหละ ไม่รู้ว่ามันคืออันที่ตีเราได้ตังค์หรือเปล่านะฮะ แต่บอกว่าจะมาน้อยลงนะครับผมและโอกาสมาจะมานะครับ เท่ากับอัน ผลไม้อื่นที่เป็นเกี่ยวกับเงินนะครับผม คาฮูนาคาฮูนาฮูนาผมไม่รู้มันแบบเอามาจากเรื่องอะไรหรือเปล่า ไม่รู้ว่าชื่อผลไม้อันนี้มันเอามาจากเรื่องอะไรหรือเปล่าคาเมฮาเมฮะคาฮูนามาตาทาเขาบอกว่านะครับTrue Damage ที่ได้นะครับจะมีการลดลงนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นตีครบที่กำหนดมันจะมี damage มาเพิ่มนะครับ ก็โดน nerf ไปฮะ ผมไม่ค่อยเห็นคนหยิบ เอาจริงผมก็ไม่ค่อยส่องผลไม้ชาวบ้านเท่าไหร่ แต่ว่าผมไม่ค่อยหยิบเพราะว่าเหมือนกับแบบมีอันที่แบบเวอร์มากกว่านี้เหมือนกันนะฮะ แต่ก็อันนี้ก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับ โดน nerf ไปนะครับ พลังโจมตีที่เหมือนจะแปลงเป็น True Damage โดน nerf ไปครับ Augment นะครับ มี Augment Perfect Form Hero Augment ของแซกนะครับผม เปอร์เซ็นต์เลือดที่จะกลายเป็น damage นะครับ มีการเพิ่มขึ้น แล้วก็นะครับเปอร์เซ็นต์เลือดที่จะกลายเป็น damage ต่อ skill นะครับ ตอนที่มัน mana เต็มมีเพิ่มขึ้นนะครับ ผมมีคลิปที่คนดูบอกว่าใส่กุนซูแซกซิพี่บุ๊กมันคือฮีโร่ main แซกที่มันจะลอยตุ๊ป่องแล้วก็ระเบิด แล้วก็ลอยตุ๊ป่องแล้วก็ระเบิดนะครับผมซึ่งมันจะเปลี่ยนความเร็วโจมตีเป็น โบนัส mana ที่มันจะเพิ่มแทน ซึ่งคนดูบอกว่าใส่กุนซูมันก็จะได้ mana เพิ่มขึ้นรัวๆ มันฟังดูตลกแต่มันก็ฟังดู work นะครับ แต่ว่าเราเล่นคู่กับเคลและเคลมันต้องการกุนซูเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้ามี perfect form augment ของแซกอีกจะน่าหยิบมากเลยนะครับผม แล้วก็มี augment นะครับ power upload ทำการเอาออกไปก่อนเนื่องจากมีบั๊กนะครับบั๊กเยอะมากเลยครับเซตนี้ เรามาดูเรื่องของไอเทมนะครับ อันนี้จะเป็น 2 ชิ้นที่โกงที่สุดในเกมณปัจจุบันนะครับ หนังสือเขียวโมเรโลโนมิคอนนะครับโกงและก็ Void Staff นะครับโกง ความสามารถไอเทมนะครับไม่ได้โกงแต่ stat ครับผม หลังจากที่patch นี้ครับมีการหรือว่าเซตนี้ครับมีการปรับให้โบนัส mana กลายเป็นฟื้นฟู mana 2 ชิ้นนี้ครับทั้งโมเรโลแล้วก็แบบทั้ง Void Staff stat ฟื้นฟู mana มันดีมากๆนะฮะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเนี่ยตัวละครต่างๆ ที่แบบมีฟื้นฟู mana ก็เลยโกงไปเลย มันทำให้แบบตัวละครที่แบบต้นเกมอาจจะไม่ได้เก่งมาก แค่ใส่ Void Staff เนี่ยแค่ใส่แบบโมเรโลเนี่ยครับก็เลยแบบโกงมากๆไปเลย เพราะว่าการที่ได้ stat พวกพลังเวท การที่ได้เลือดได้ตีเร็ว หรือแบบได้ฟื้นฟู mana มันทำให้ตัวละครเก่งเกินกว่าที่ควรเลยครับ นี่ครับเขาเลย nerf นี่ครับทุกชิ้นที่มีในอันนี้นะครับ2ชิ้นนี้เลย ลดการเพิ่มของ mana นะครับ แบบแสงแล้วก็ Void Staff นะครับเป็นการลด mana แล้วก็แบบแสงของ Void Staff ก็ลด mana นะครับผมการฟื้นฟู mana ก็จะน้อยลง เพราะว่ามันก็จะทำให้ตัวละคร skill เร็วขึ้น แล้วก็ stat ฟื้นฟู mana มันโกงนะครับ มันคือ stat แบบเหมือนกับพวกของ mana ในสมัย TFT ที่แบบมีblue buff กับโชจินปกติเลยนะครับผม เรามาดูกันที่เผ่าและคลาสนะครับผม อันนี้นะครับหลาย ๆ อันจะเป็นการ buff นะครับ เรามาดูแบชชั่นนะครับแบชชั่นจะมีการเพิ่มเกราะและกันเวทมากขึ้นนะครับผม จะมีการเพิ่มการป้องกันของแบชชั่นมากขึ้น เพราะว่าเขาบอกว่านะครับแบชชั่นตอนนี้ครับสู้จังเกิลนอตกับโปรเทคเตอร์ไม่ได้เลย เอาจริงผมเห็น comp ที่มันใส่แบชชั่นอยู่ด้วยแหละ แต่แบบเราใส่แค่แบชชั่น2อะ เราจะไม่ค่อยเห็นแบบ comp Bastion 4 Bastion 6 เท่าไหร่ เวลาเล่นโปเกมอนนะครับ ไม่ว่าจะเล่นเป็นสโมเดอร์หรือว่าจะเล่นเป็นคอกมอใช่ไหม มันสามารถเล่นคู่กับแท้งอะไรก็ได้ ส่วนมากมันจะเป็นแท้ง6 แล้วก็มีโปเกมอนสโมเดอร์หรือไม่ก็คอกมออยู่ด้านหลัง ซึ่งส่วนมากครับมันจะเป็น Juggernaut ไม่ก็เป็น Protector นะครับหรือไม่ก็เป็น Heavyweight ด้วยบางครั้ง แต่ว่าส่วนมากเนี่ยมันจะเป็น Protector มากกว่าดังนั้นครับ Bastion ก็เลยมีการ buff หน่อยเพราะว่าคนเล่นน้อยลงกว่าที่คิดนะฮะ Prodigy 5 นะครับ การฟื้นฟู mana นะครับจะเหลือแค่ 8 หน่วย Prodigy นะครับก็เป็น comp ที่สนุกมากโดยเฉพาะ comp ซินราที่มันจะเป็นกึ่งๆ comp ลับที่คนไม่ค่อยเล่น เพราะว่ามันดูถูกและมันดูตั้ง comp ยาก แต่มันเกิดมากพอที่สามารถชนะ comp meta ได้มากมายเลยนะครับ เรามาดู comp ที่น่าเกลียดที่สุดที่โดน nerf ซะเล่นไม่ได้เลยคุณครับ อันนี้จากประสบการณ์ที่เล่นตอนเซิร์ฟทดสอบยันเซิร์ฟจริง เขา nerf แบบเหมือนกับไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่เลยครับ Crystal Gambit ใน patch ก่อนหน้านี้ก็คือใน patch ก่อนที่มันจะเป็น patch นี้เป็น comp ที่เล่นไม่ได้เลย คุณต้องแพ้ 8 รอบติดแบบเดิมพัน ก็คือแบบที่แบบห้ามชนะเลยครับ ไม่งั้นของรางวัลมันจะโดนหาร คุณต้องแพ้ 8 รอบ แล้วก็ถึงเล่นต่อ ซึ่งแพ้ 8 รอบเอาจริงมันควรจะเป็น option เสริม ใช่ไหมครับ เหมือนใจเหล็กอะเราไม่ควรจะต้องแบบบังคับแพ้ 8 รอบติดถึงจะได้ของดีๆ เพราะว่า Crystal Gambit นะครับ ตอนที่เป็น Crystal Gambit แพ้แค่ 4 รอบเดิมพันเนี่ย คุณจะได้ของมูลค่าประมาณไม่เกิน 20 แล้วอันนี้คือคุณเสียเลือดเพื่อได้ของมูลค่าที่แบบไม่แทบไม่ได้มีประโยชน์มาก ถ้าคุณจะเล่นแบบสนุกหรือว่ารวยหรือว่าเก่งๆเนี่ยต้องแพ้ 8 รอบติด ซึ่งมีโอกาสที่คุณจะเผลอชนะ แล้วคุณก็จะเจ็บอีกอะไรอย่างนี้ บางครั้งคนทำบอร์ดไม่เก่ง คุณก็ต้องทำบอร์ดกากกว่า ต้องขังคุณก็เจ็บเล่นยากมากเลยครับผม รู้หน้าที่ครับทีมงาน Crystal Gambit 3 นะครับผม stack ที่ได้จากการแพ้มีการเพิ่มนะครับ ควรฮะ อันนี้ครับ Crystal Gambit 3 นะครับ ถ้าเป็น stage 4 เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็น stage 3 stage 4 stack จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ของ stage 4 จะมีลดลงนะครับ อาจจะเพราะว่ามันน่าจะได้ buff เพิ่มขึ้นละ เขามาต้องการในช่วงท้ายเกมมันรวยเร็วนะครับผม Crystal Gambit 5 นะครับ Crystal Gambit 5 จะไม่ได้เป็นการเพิ่ม stack แต่ว่าจะเป็นการที่บอกว่าเมื่อฆ่าตัวละครตามที่กำหนด ซึ่งเมื่อครบมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จะมีของรางวัลมาให้นะครับ ซึ่งของรางวัลส่วนมากจะเป็นพวกเงินตัวละครอะไรเงี้ยครับ จะไม่ค่อยเป็นไอเทมเท่าไหร่ ผมแทบไม่เคยเห็นเลย อันนี้ครับเขาบอกว่ามีการเพิ่มของที่ได้จากการ cash out หรือว่าจากการที่เป็นของรางวัลที่ได้จาก Crystal Gambit 5 นะครับ ซึ่งหวังว่ามันจะเป็นพวกไอเทมหรือว่าแชมป์ dupe อะไรอย่างงี้น่าจะดีมากนะฮะ Crystal Gambit 7 นะครับ กลับมาเพิ่มเลือด 500 เท่ากับยุคแรกในเซิร์ฟทดสอบนะครับ แล้วก็ Crystal Gambit 7 มีการเพิ่ม Damage Amp เป็น 35% นะครับ Crystal Gambit 7 นะครับ ใช้ตรา 1 อัน แล้วก็เจอตัวละครครบทุกตัวใช่ไหมฮะ มันจะเป็น comp สายชนะ เพราะว่ายิ่งคุณฆ่าได้นะครับ คุณก็จะได้รับ Crystal Gambit 5 ด้วย เพราะว่ายิ่งฆ่าได้ตามที่กำหนดก็จะมีของรางวัลใช่ไหมฮะ และประเด็นคือ Crystal Gambit 7 มันเป็นเผ่ารวยที่ทำให้เราชนะและเก่ง เพราะว่ามันจะเพิ่มเลือด แล้วก็แบบนี้ครับ มันจะเพิ่ม damage ด้วย และ Crystal Gambit 7 มันจะคูณพวกของรางวัลทั้งหมดเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เหมือนจะเป็น 150%ดังนั้นครับหวังว่า Crystal Gambit 7 จะกลับมาเล่นได้ เพราะว่ามันคือ patch แรกที่ผมแทบไม่เห็นใครสนใจเท่าไหร่เลย เพราะว่าคนที่ลองแป๊บหนึ่งน่าจะรู้ว่ามันไม่คุ้มแล้วอะถ้าจะเล่นแบบแพ้ก็เล่นแบบแพ้ปกติดีๆ แล้วไปเข้า comp สัก comp ดีกว่า อะไรเงี้ยฮะเล่นแบบชนะนี่อย่าเพิ่งพูดเลย ถ้าเป็นก่อนอันนี้คือไม่มี stack เลยฮะแต่นะครับ Crystal Gambit 7 น่าจะเล่นแบบเท่าที่ควรได้แล้ว ซึ่งตลกมากๆ เพราะว่ามันคือความสามารถของใจเหล็กอะฮะ มันคือ Heartsteel เลยครับผม Crystal Gambit คือแทบจะเหมือน Heartsteel เลยครับ ยกเว้นพวกที่มันเป็นแบบ Crystal Gambit 5 หรือว่า 7 และเขายังทำให้มันเล่นไม่ได้ <laughs> ผมว่าจะเล่นได้นะครับ แล้วผมก็จะเล่นในไลฟ์ได้เยอะๆด้วยแหละครับ Soul Fighter นะครับ 8 ซึ่งเป็น meta top meta เลยก็ว่าได้นะครับ มีการ nerf เลือดนะครับที่ได้ เพราะว่าเลือดมันจะโกงมาก ตัวละครมันจะไม่ตายใช่ไหมฮะ โบนัส True Damage นะครับ เมื่อยื้อเวลาเกิน 8 วิ เผ่ามันจะ buff เรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เลือดพลังเวทแล้วก็พลังโจมตี และมันจะเป็น True Damage ตอนครบ 8 วิ ก็มีการ nerf โบนัสไปนะครับ แต่ nerf นิดเดียวไม่เยอะมากครับผม ผมกลัว comp มันเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็น comp แนว buff ทั่วไปครับ เหมือน Street Demon ซึ่ง Street Demon patch ที่มันเก่งก็เก่งไปเลย patch ที่มันกากก็หายไปเลย ผมกลัว Soul Fighter เป็นแบบนั้น ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะ เลซีนะครับ เป็นเผ่าที่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยครับ เพราะว่าถ้าจะเล่นเป็น เคลมันก็คู่กับ tank rate ติด 2 พอ จินแทบไม่ค่อยมีคนเล่น แล้วก็เรามอสฮาก็นานๆทีเห็น เพราะว่ามอสฮามันต้องพึ่งเพชรม่วง artifact แล้วก็วารัตก็แพง คนอาจจะไม่เล่นกัน แล้วก็โดน nerf ด้วย เลซีเลยหายเหมือนกันครับ มีเผ่าที่หายไปในเกมเยอะอยู่นะในเซตนี้ มีการ buff damage 4ของเลซีนะครับ หวังว่าจะพอ มาดูที่ตัวละครนะครับ ตัวละคร 1 บาทไม่มีนะครับ แก๊งแพงนะครับ มีการโดน nerf damage ของปืนนะครับ ที่แก๊งแพง1ดาวกับ 2 ดาวนะครับ ถ้าคุณจะเล่นแก๊งแพง3ดาว ก็เรียงแรงปกติ มัน nerf เพราะว่าตัวละครแก๊งแพงมันมีโอกาสให้เงินนะครับ ซึ่งตัวละคร TFT ไม่ใช่ทุกตัวเท่าไหร่ในทุกเซตที่จะมีโอกาสให้เงิน แก๊งแพงเขาบอกว่าถ้าฆ่าได้มีโอกาสที่จะได้เงินด้วยนะครับผมจากนั้นฮะ comp ที่ใช้แก๊งแพลงโดยเฉพาะ Duelist นะครับ มันจะใช้แก๊งแพลงฟาร์มตัง หรือถ้าคุณเล่นแก๊งแพลงแบก มันจะมีโอกาสได้ตังค์จากตัวละคร carry เสมอ พอ nerf damage 1ดาวกับ 2 ดาวอะครับ นั่นหมายความว่าต้นเกมที่คุณเล่นเป็นแก๊งแพลงเนี่ย โอกาสฆ่าได้ก็จะน้อยลงหน่อย โอกาสได้ตังค์ก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะครับมะเร็งคาตาริน่านะครับ โกงมากๆนะครับ ผมมีคลิปอยู่นะฮะ จะเป็นเวอร์ชันก่อนอันนี้ มันโกงเพราะว่าคาตานะครับ สามารถใส่ค่าแล้ว warp ได้ และประเด็นคือครับคาตามันสามารถ blink ไปมาได้อยู่แล้วนะครับ จาก skill ซึ่งพอตัวละครที่มันปาดตายใช่ไหมครับ skill มันจะปาดไปปาดมา ซึ่งมันจะเก่งขึ้นตามBattle Academia ด้วยนะครับ ที่ใส่ปัจจุบันก็เป็น comp คาตาริน่าอยู่ พอมันฆ่ากองหน้าเสร็จแล้วตัวละครระยะใกล้สุดมันเป็นกองหลังมันก็ warp ไปข้างหลังเลยนะครับผม อันนี้ครับ nerf คาตาริน่านะครับทุกดาวไปเลยนะครับ ในส่วนของ damage ของ skill มาดูตัวละคร 3 บาทนะครับ ตัวละคร Star Guardian ที่โกงที่สุดครับอาลี โดน nerf ครับผมโดน nerf ทุกดาวเหมือนกัน มีคนบอกผมว่าท้ายเกมนะครับถึงแม้คุณจะมีเซราฟิน 2 ดาว อาลีถึงจะเป็น 2 ดาว เก่งกว่าเซราฟิน 2 ดาวนะครับ เนื่องจาก skill อาลีไล่ออกมาไวกว่า damage กระจายก็แรง คุณสามารถฆ่าตัวละคร 1-2 ตัว โดยที่เซราฟินยังไม่ไล่ skill เลยด้วยซ้ำทำให้ท้ายเกมนะครับมันโกงเพราะว่าเรารีบฆ่าตัวละครสำคัญก่อน เช่นจาวันที่มันจะ stun อะไรเงี้ยฮะต่างจากเซราฟินที่มันแรง แต่ว่ากว่ามันจะใช้ครับ skill มันจะช้าพอสมควร mana เยอะแถมมันต้องมีเวลาแบบเรียกบอลเกงกีอีก มีโอกาสแพ้เพราะว่าเรารีด damage มาช้านะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า patch นี้ยังเล่นเหมือนเดิมไหม คือปกติครับเราจะเล่นอาลี3ดาว เราจะเก็บอาลีจนกว่าจะ 3 ดาวพร้อมกับจิงใช่ไหมครับ อาลีถือของเวทจิงถือของกายภาพ กองหน้าก็เป็นใครก็ได้ครับ ส่วนมากจะเป็นป๊อปปี้ แล้วนะครับ patch นี้อาลีอาจจะไม่แบบสำคัญมากเท่าแต่ก่อน แต่ว่าก็ยังคิดว่าเก่งอยู่ดีครับ เพราะว่ามันเก่งที่ตัวละครนาง skill นางเก่งมากใช่ไหมครับผม แล้วก็ buff Star Guardian ก็ดีเหมือนกันนะฮะ อาลีครับผมโดน nerf เล็กน้อย แต่ว่ายังคิดว่าเป็นตัวละครที่ดี อาจจะมากกว่าอีเซราฟินเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเซราฟินมาใส่ของเหลือได้เหลือได้อีกทีหนึ่งแต่ว่าอาลีครับ skill ไวกว่า และมันเป็น skill ที่ฆ่าแบบเฉพาะตัวครับ เราสามารถทำให้อาลีฆ่าตัวละครกองหน้าฝั่งตรงข้ามได้ด้วย เช่นอาจจะเป็นโยเนะหรือว่าคาตาริน่าที่เขาไม่ได้ใส่การตาย มันเลยคุ้มกว่าเซราฟินตรงที่แบบอาลีสามารถฆ่าตัวละครสำคัญกองหน้าฝั่งตรงข้ามได้ ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ คอกมอนะครับ damage ที่เพิ่มเมื่อทำการโจมตีศัตรูนะครับมีลดลงนะครับผมแต่คอกมอผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นเยอะมากมั้งส่วนมากจะเป็นอีสโมเดอร์ครับผมมอสฮานะครับตัวละครที่บอกเมื่อกี้ว่ามันจะเก่งถ้าแบบมีเพชรม่วงใช่ไหมครับผมซึ่งมันอาจจะน่าเกลียดที่แบบ comp นี้หรือว่ามอสฮามันจะไม่เก่งถ้าไม่ได้มี artifact เลยมีการ buff นะครับ damage มอสฮาทุกดาวเลยนะครับเขาน่าจะดันให้มอสฮาเนี่ยเล่นแบบไม่ต้องการ artifact ได้มากขึ้น อาจจะเป็นมอสฮา comp reroll เพราะว่ามันจะชะตากรรมเดียวกับฟิเดอร์สติ๊กเลยครับในเซต14ที่แบบเก่งเมื่อมี artifact เท่านั้น ไม่มีเท่ากับไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็จะเซ็งหน่อยเพราะว่าตัวละครที่ต้องรอแต่ artifact มันก็แอบเซ็งๆนะฮะแต่ว่าหมายความว่าถ้าเจอเพชรม่วงก็จะเก่งเข้าไปใหญ่ครับผม แลมัสนะครับโล่ของแลมัสนะครับมีการ buff ขึ้นนะฮะโปเกมอนตัวที่ 2 มีการ buff ขึ้นนะครับผมสเวนนะครับเลือดที่ได้ตอนใช้ skill นะครับก็มีการ buff เหมือนกันนะฮะจะเป็นการ buff คู่กับ Crystal Gambit นะครับเผื่อคุณเล่นสายชนะสเวนก็ยืนต่อได้นะครับผมการ heal นะครับก็มีการเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะฮะอูเดียนะครับสัดส่วนที่มันจะเป็นการเผานะฮะน่าจะเป็นอูเดียที่ทำการ buff skill ตอนเป็น mentor นะครับก็มีการลดลงนะครับเผา4วิเหลือแค่1วินะครับผม ตัวละคร 4 บาทนะครับ <laughs> มีการ buff คาม่าด้วยฮะ อันนี้เหมือนเป็น buff คาม่าแค่ 2 ดาวมั้ง คาม่าดาวหนึ่งนะครับมีการ buff นะฮะ แล้วก็คาม่า2ดาวก็มีการ buff damage นะครับผม ผมมาทำให้คาม่าพอเล่นได้ แต่ว่าเวลาคุณเล่นคาม่าแบกใน comp หุ่นยนต์เนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่าใช้ปู่ไรฟ์แบกน่าจะเก่งกว่า ไม่ว่าจะเป็นปู่ร้ายแค่1 mentor หรือว่าจะเป็นปู่ร้าย4 mentor เนี่ย ปู่ร้ายรู้สึกจะเก่งกว่า เพราะว่า skill ก็แบบจะค่อนข้างที่จะแบบมีโอกาสที่จะกว้างกว่า แล้วก็ skill ของปู่ร้ายเนี่ยครับมันก็แบบใช้ของเดียวกับคาม่าได้เลย คาม่ามันอาจจะเก่งน้อยตรงที่แบบบางครั้งดาวกระจายมัน ที่มันเป็นกระสุนวงจักรครับมันฆ่าแทงช้า แล้วกระสุนวงจักรมันฆ่าแทงไม่ทัน แล้วก็มันก็ไม่ทันนะครับมันก็จะแพ้ไปเลย แต่ก็พูดถึงปู่ไลฟ์ครับก็พอดีเลยครับหนึ่งใน meta ที่น่าเกลียดมากเพราะว่า comp มันแพงได้มากๆเลยครับผม Damage ของปู่ไรฟ์นะครับอันนี้จะเป็น buff mentor ที่มันจะเป็นเปลี่ยน skill นะครับอันนี้จะเป็น damage ที่จะกระเด็นไปกองหลัง ซึ่งมันโกงเพราะว่ากองหลังจะตายแม้กองหน้ายังยืนอยู่นะฮะ damage ที่มันจะเป็นน้ำแตกกระจายไปนะครับจะลดลงนะครับของปู่และการ heal นะครับของ damage ที่มันจะเพิ่มมาด้วย เมื่อแบบ damage เสร็จแล้วก็มีการ heal ก็มีการลดลงนะครับปู่จะ heal ได้น้อยลง คาซันเต้นะครับผมไม่รู้คุณเจอหรือเปล่า มันจะมี bug คาซันเต้ที่แบบคาซันเต้มันจะเหมือนกับแบบ มันจะฟื้นคืนชีพแล้วยืนนิ่งอ่ะ มีคนบอกว่าคาซันเต้3ดาวยืนนิ่งด้วย ผมก็เลยไม่รู้ว่าคาซันเต้ที่ผ่านมานี่แบบมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า <laughs> มันจะฮามาก เพราะว่าคาซันเต้เป็นตัวละครที่มี2 skill ใช่ไหมครับ ตอนที่ปกติกับตอนที่ตายและฟื้น ซึ่งมีคนบอกว่าได้คาซันเต้3ดาวแล้วตายแล้วก็อยู่นิ่งๆ ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็มีนะครับ มี bug ตอนที่คาซันเต้กำลังเกิดใหม่แล้วมันโดนบอมจับควงอยู่ <laughs> มันดูน่า bug มากแหละ skill อะไรก็ตามที่แบบไปโดนบรอมนะฮะ ตัวละคร 5 บาทนะครับ เกวนตีช้าลงเล็กน้อยนะครับ นั่นหมายความเกวนก็จะ skill ช้าลงเล็กน้อยเหมือนกัน โยเน่นะครับผมโบนัสตีเร็วที่ได้จากการโจมตีก็มีโดน nerf นะครับ แล้วก็ damage ของโยเน่ต่อ skill ก็โดน nerf เหมือนกัน เพราะว่าโยเน่ปู่กับ mentor ครับมันเก่งมากๆครับ สุดท้ายครับมีไซร่านะครับก็มีการ buff skill ของไซร่าเหมือนกันนะฮะเพราะว่าไซร่าเอาจริงไม่ค่อยอยู่ใน comp สักเท่าไหร่ มันจะมี skill ที่ไซร่าจะ buff ตีเร็วอะไรเงี้ยมันจะคุ้มมากๆแต่ว่าเหมือนกับหาที่ลงไซร่าไม่ค่อยเจอ ถึงแม้ไซร่าเป็นตัวละครเสกแบบต้นไม้มาอีก unit หนึ่งเอาไว้ดักอะไรได้ ก็ไม่คุ้มเท่ากับพวกโยเนะไม่คุ้มเท่ากับรอมลีซินท้ายเกมนะครับผม นี่ครับดูเป็น patch ใหญ่มากเลยอ่ะดูเป็น patch จริงๆมากเลยอ่ะแต่นี่ครับเป็น patch B นะครับที่เข้าแล้วในตอนนี้นะครับ ถ้าในเกมกดไปในหน้าล็อบบี้แล้วพวกตัวละครต่างๆ ในหน้า setup เกมนะครับในหน้าจัด comp อ่ะอาจจะยังไม่อัปเดตนะครับเพราะมันคือ patch B มันอาจจะอัปเดตทีหลัง แต่วันนี้ครับเรามาดูกันครับว่า meta ในปัจจุบันหลังจากมีการ nerf มะเร็งเวอร์ๆแล้ว มีการ buff ใจเพชร Crystal Gambit แล้ว จะมีอะไรเก่งบ้างนะครับ แล้วคุณล่ะครับคิดว่าจะมี comp อะไรกลับมาใน patch B นี้ ลองดูได้เลยนะครับ ใน Golden Spatula เข้าวันที่ 8 สิงหาคม และอาจจะไม่ได้เป็น patch นี้ หวังว่า Golden เข้ามาจะเป็น patch นี้นะครับ ไม่งั้นจะเจอ comp ที่อาจจะเวอร์ไปหน่อย เช่น comp ปู่คาตา หรือว่า comp โซไฟเตอร์ 8 นะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ TFT Set 15 ต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ครับโซลาไปก่อน บ๊ายบาย